ชนะและสังหารให้สิ้น
ตอนนี้คุณเห็นฉัน ตอนนี้คุณไม่เห็นฉัน ตอนนี้คุณเห็นฉัน ตุ้ม คุณตายแล้ว
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
โอ้ใช่ ผู้คุมการกระโดดอยู่นี่แล้ว
ทางนั้นไปกันเถอะ กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ในแผนที่จะโชว์ว่าเรากระจายอยู่ห่างกัน
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว ฉันได้กลิ่นชัยชนะเลยละ กลิ่นเหมือนเฮ้ยนั่นมันกลิ่นอะไรเนี่ยก็ได้
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload skill ultimate พร้อม
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ขอใช้ Phase Chamber กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูถูกจัดการแล้ว กำลังพุ่งไปข้างหน้า ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี ศัตรู กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
ศัตรูกำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3กำลังพุ่งไปข้างหน้า skill ultimate พร้อมแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
ฉันถูกยิง
กำลัง reload กำลัง
พบเป้าหมาย
ศัตรูถูกจัดการแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
ฉันถูกยิง
น็อกศัตรูแล้ว กำลัง reload
เกราะของฉันต้องการการ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
ศัตรู
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
ฉันคือผู้ทำสถิติสังหารเห็นหรือยังล่ะเจ้าพวก
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
โชค
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
มี care package กำลังส่งมา
เปิดใช้ Phase Chamber กำลังพุ่งไปข้างหน้า รอสักครู่กำลังรักษา ศัตรู สมัครมีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังยิง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
กำลัง reload
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
กำลังยิงต่อ ศัตรู
กำลังเห็นศัตรูที่นี่ กำลังยิงต่อสู้
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
โอ้รถ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ในแผนที่จะโชว์ว่า
มีกล่องพยาบาลตรงนี้กำลัง reload
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
ศัตรูกำลังยิงต่อสู้ เปิดใช้ Phase Chamber
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
มีอีกทีมอยู่ที่นี่
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
ศัตรู
สังหารศัตรูแล้ว มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรู
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังเจอศัตรูที่นี่ กำลังยิงต่อสู้ น็อกกันรัวๆโดนไปอีกรายแล้วกำลัง reload
ศัตรู
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉันสังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไป
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวล3
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการรี
ฉันกำลังชาร์จเกราะ แค่ต้องรักษา
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ในแผนที่จะโชว์ว่าเรากระจายอยู่ห่างกันแค่ส่งต่อข้อมูลนั่นเฉยๆเนี่ย มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
มีโมแซมบิกตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เลเวล3
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อย่ากลัวที่จะดูแผนที่ของคุณเราอยู่กระจาย
ศัตรู กำลัง reload เปิดใช้ Phase Chamber กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกจัดการแล้ว ศัตรู
กำลังยิงต่อ
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี ถ้าฉันไปหา
กำลังถูกยิงใส่ กำลังยิงต่อสู้ กำลังรี
ศัตรู กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
ศัตรู
กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
10 วินาที วง safe zone มาเคาะประตูบ้านแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3ประทานพลังแห่งการมองเห็น
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลังรี
มี care package กำลังส่งมา
มี care package
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน ในแผนที่จะโชว์ว่าเรากระจายอยู่ห่างกัน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังสแกนพื้นที่
ศัตรู
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา มีศัตรูอยู่ตรงนี้
สังหารศัตรูแล้ว กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้
กำลังสแกนพื้นที่
น็อกอีกรายแล้ว สังหาร
พบศัตรู
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
safe zone
รอสักครู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูกำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ศัตรูถูกจัดการแล้วศัตรู การต่อสู้นั่นวิวัฒนาการเกราะของฉันมันเติบโตขึ้นผ่านความเจ็บปวด สมาชิกทีม
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวล3
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังพุ่งศัตรู เปิดใช้ Phase Chamber
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ๆมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
กำลังพุ่ง
กำลังสแกนพื้นที่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลังยิงต่อสู้
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
reload
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว สมาชิกทีมคนสุดท้าย skill ulti
มี care package กำลังส่งมา